สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันจันทร์ที่ 1 เมษายน แพ็คจัดส่งวันนี้ให้ได้เลยนะจ๊ะ เช้านี้มีมาเพิ่มเติมให้นิดหน่อย ก็จะเป็นโปรเคลียร์ตู้นะคะ ไม้ต้นละ 50 บาททุกต้น ซื้อ 5 ซื้อ 5 แถม 1 ซื้อ 10 แถม 2 นะคะ ก็มีปลายทางให้ลูกค้าสะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลย จดชื่อไม้ที่ต้องการนะคะ แล้วก็โทรหาแม่ค้าได้ 0805194988 นะคะ ก็ถ้าใครซื้อไม่ถึง 5 ไม่ถึง 10 แม่ค้าขั้นต่ำก็ขอสัก 2 ต้นขึ้นไปนะคะ แพ็คจัดส่งให้มีค่าส่งเหมาเหมา 50 บาทนะคะ คลิปนี้ค่าส่งเหมา 50 บาท ซื้อ 5 แถม 1 ซื้อ 10 แถม 2 ถ้าไม่ถึง 5 ไม่ถึง 10 ขอขั้นต่ำ 2 ต้นขึ้นไปนะจ๊ะ มีปลายทางให้สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลย เป็นไม้กระถาง 4 นิ้วทั้งหมด รากทะลุกระถางแล้วทุกต้น เอาไป up size ขึ้นกระถาง 6 หรือกระถาง 8 ได้เลย หรือใครอยากต้องการเอาไปเลี้ยงเป็นกอก็ได้ก็รับไปชนิดละหลายๆต้นได้ ก็ไปใส่รวมกระถาง 8 นิ้ว 9 นิ้วลงสัก 3 ต้น 5 ต้นแบบนี้ได้เลย เขาก็จะขึ้นเป็นกอสวยงามนะคะ ใบก้ามปูมาใบก้ามปูนะคะ มีของให้ตลอดนะคะ สามารถสั่งกันเข้ามาได้ สั่งไปแล้วใช้หมดแล้วก็ค่อยสั่งมาได้ เพราะว่าแม่ค้าจะเป็นมาตรฐานเดียวให้แบบนี้เลย ผุดำธรรมชาติแบบนี้นะคะ ใบลักษณะผุดำธรรมชาติ ไม่ผสมแกลบ ไม่ผสมขุยมะพร้าวใดๆนะคะ เป็นใบล้วนๆ ทับถมกันอยู่ใต้ต้นมาเป็นเวลานานนะคะ มันจะมีความอุ้มน้ำนะคะ มีความชื้น มีความอุ้มน้ำได้ดีนะคะ ถ้าใช้ใบที่มันลักษณะออกใหม่เกินไปนะคะ เป็นใบที่มันใหม่เกิน แล้วก็ยังไม่มีการผุอะไรอย่างนี้มากเกินไป อันนั้นมันจะอุ้มน้ำไม่ค่อยดี ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ แต่ถ้าเลี้ยงนอกตู้ไอน้ำมันระเหยหมดอะจ้ะนะคะ แต่ถ้าเลี้ยงในตู้หรือใส่กระโจมก็ใช้ได้ เพราะว่ามันมีความชื้นหมุนเวียนนะคะ แต่ก็ต้องระวังในส่วนของเรื่องเชื้อรา ถ้าเป็นใบใหม่เกินไปนะคะ มันยังไม่ผุนะคะ มันยังไม่เกิดสารอาหารจุลินทรีย์พวกนี้นะจ๊ะ แม่ค้าก็เลยคัดที่เป็นเกรดมาตรฐานนี้ให้นะคะ ให้ลูกค้าเลย เพราะแม่ค้าก็ใช้แบบนี้แหละ แล้วก็จะมีเป็นรุ่นใบใหม่แม่ค้าก็จะเก็บไว้ใช้เองเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าของลูกค้าที่ให้จะเป็นมาตรฐานนี้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะแกะมากี่ถุงนะแม่ค้ากล้าท้าได้เลย อย่างเช่นลูกค้าสั่งไปเลย 3 กล่อง 4 กล่องนะคะ แล้วก็ไปกรีดดูเลยนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะจ๊ะ 10 กล่องก็ได้เป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะคะ แพ็คบรรจุให้เป็นถุงละ1กิโลแบบนี้ อยากใช้เมื่อไหร่ก็แกะใช้ได้เลย จะมีถุงละ1กิโลแบบนี้ทั้งหมด5ถุง บรรจุ1กล่องก็คือ5กิโล โอนอยู่ที่130 บาทนะคะ ปลายทางจะอยู่ที่170 บาท ปลายทางรับ10กิโลจะอยู่ที่300 บาทนะ ใบก้ามปูก็มีขายกันมากมายทั่วไปนะแต่ก็แนะนำให้ลูกค้าลองดูอะลองเลือกแล้วก็ใช้ดูคิดว่าแบบไหนใช้ดีก็ซื้อซ้ำ นะคะแต่ของแม่ค้าที่คัดเกรดมาให้ก็คือ ว่ากันตรงๆไปเลยนะคะเพราะแม่ค้าก็ใช้แบบนี้อยากให้ใช้เป็นลักษณะแบบนี้ นี่ค่ะผุดำธรรมชาติแบบนี้เลย นี่นะคะใช้แบบนี้ล้วนๆก็ได้หรือใครเสียดายบังเอิญไม่รู้ว่าต้องใช้ วัสดุอุปกรณ์แบบไหนนะคะไปซื้อแบบว่า7ถุงร้อยอะไรแบบนี้มาตรงนั้นเขาก็เป็นดินใบก้ามปูจริงนะคะเขาผสมใบก้ามปูปั่นละเอียดเข้าไปมีดินมีแกลบขุยมะพร้าวและใบก้ามปูแต่ด้วยความที่เขาปั่นละเอียดเกินไปมันทำให้ย่อยสลายไวนะคะเวลาเลี้ยงบอนสีแป๊บแป๊บเดียวเราต้องมาเปลี่ยนดินอีกแล้วมันย่อยสลายไวเกินไปนะคะมันทำให้ดินมันแน่นรากมันเดินไม่ดีพอรากมันเดินไม่ดีหาสารอาหารไม่ได้ ไม้มันก็ไม่โตหลอดใหม่มันก็ไม่แทง ก็ลามไปถึงสาเหตุของรากเน่าด้วยนะคะเพราะว่าความโปร่งมันไม่มีนะคะในดินก็แนะนำให้เอาตัวนี้ไปผสมได้ถ้าเรามีดินตัวนั้นอยู่แล้วเราเสียดายนะผสมอัตราส่วน1:1นะคะใช้เลยเคล้าให้เข้ากันแล้วนำไปใช้ได้ตามปกติหรือถ้าใครไม่ได้มีตัวนั้นก็คือใช้เป็นตัวนี้ล้วนได้เลยของแม่ค้าก็จะใช้เป็นตัวนี้ล้วนนะคะเป็นใบก้ามปูล้วนตรงนี้ได้เลยลักษณะออกใบหยาบๆแบบนี้ นะคะเขาจะย่อยสลายช้าแล้วก็มีความอุ้มน้ำนะคะก็ลูกค้าก็ลองเลือกหาดูนะคะเป็นสิทธิของผู้บริโภคอยู่แล้วนะคะที่ไหนใช้ดีก็ซื้อซ้ำที่ไหนใช้ไม่ดีก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะเป็นธรรมชาติของเราราคาที่แจ้งไปรวมส่งแล้วทั้งหมดนะคะสำหรับใบก้ามปูไม่ซื้อบอนสีไม่เป็นไรซื้อแต่ใบก้ามปูก็ได้นะคะลูกค้าประจำกลับมาสั่งซ้ำกับแม่ค้าค่อนข้างเยอะนะคะเขาบอกขี้เกียจค้นหาละ แบบไหนใช้ดีแบบไหนอันเนี้ยดีที่สุดจบที่สุด นะคะลองใช้กันดูได้เลยนะคะไม้เจริญเติบโตแน่นอนนะคะใครมีบอนสีเก่าๆอยู่แล้วลองสังเกตหน้าดินของเราว่าถ้ามันแน่นเกินดินมันเละมันเป็นเลนเนี่ยก็ทำการเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเพิ่มสารอาหารให้เขาเปลี่ยนดินก็คือริดินเก่าออกด้านล่างที่เป็นรากที่มันห่อหุ้มอยู่แล้วอันนั้นไม่เป็นไรเราก็เอามาขึ้นกระถางใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมแล้วก็เพิ่มดินตัวนี้เข้าไปนะคะเดี๋ยวรากก็จะทะลุลงมาหาสารอาหารตัวใหม่ได้เองโดยที่เราไม่ต้องไปอบนะคะก็แช่น้ำที่กระถางเอาไว้ให้มันอิ่มน้ำอะค่ะสักประมาณ 1-2 ชั่วโมงก็ได้แล้วค่อยเอา ออกไปวางตามที่เราต้องการนะคะมีคำถามมีข้อสงสัยในการเลี้ยงดูยังไงก็พิมพ์ไลน์ถามแม่ค้าได้เนาะเดี๋ยวแม่ค้าไล่ไปตอบให้มีเวลาไหมคะเห็นข้อความแล้วก็จะค่อยๆทยอยพิมพ์ตอบให้นะจ๊ะอันนี้ใบก้ามปูไปดูบอนสีกันนะวันนี้โปรเคลียร์ตู้จ้ะ50 บาททุกต้นนะคะลูกค้าเลือกเอาได้เลยซื้อ5แถม1ซื้อ10แถม2ซื้อไม่ถึง5ถึง10ก็ขั้นต่ำขอ2ต้นขึ้นไปค่าส่งเหมา50 บาททดไว้ในใจนะคะค่าส่ง50 บาทมีปลายทางให้แพ็คจะส่งให้วันนี้ได้เลยนะจ๊ะของจะถึงลูกค้าประมาณอังคารพุธหรือพฤหัสไม่เกินนี้จ้ะเริ่มกันที่ต้นแรกนะคะอันนี้มีชื่อว่านางมนโทนะคะนางมนโทมีอยู่3ต้นนะ50 บาท 50 บาททุกต้นนะคะ บางครั้งเดี๋ยวแม่ค้าจะขานแค่ชื่อต้นไม้เนาะ ต่อมาด้านนี้นะคะ มี3ต้นมีชื่อว่าพระนารายณ์ พระนารายณ์นะคะ นี่มีอยู่3ต้นนะคะ นี่จะมี3ต้น แล้วก็ด้านหลังตรงนี้เป็นรัตนสิน ป้ายแดงมาแล้วทุกต้นนะคะ รัตนสินป้ายแดงมาแล้วทุกต้นเลย 50 บาทเช่นเดียวกันมีอยู่6ต้น ด้านหลังตรงนี้ชื่อว่าอาทิตย์อุทัยนะคะ มีอยู่3ต้นจ้ะก็50 บาท เลือกดูเลย ต้นแถมลูกค้าก็เลือกมาได้เลย มัน5แถม1 10แถม2อะค่ะ จดชื่อไม้มาได้เลย แล้วก็แจ้งแม่ค้าเนาะ โทรหากันได้ 0805194988 เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ สแกน QR code ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะคะ วันนี้ไม่ถูกใจไม่เป็นไร กดเพิ่มเพื่อน กดทักทายกันไว้ก่อนได้ เผื่อคราวหน้าคราวไหนมีไม้ถูกใจก็จะได้สั่งซื้อกันได้ไวขึ้นนะคะ ลูกค้าใหม่ถ้าบังเอิญแวะเวียนผ่านเข้ามา ฝากกดติดตามช่องของแม่ค้าด้วยที่มุมตรงนี้ได้เลยนะคะ เอาไว้มาอัปเดตหน้าไม้สวยๆกัน หรือจะกดติดตามเอาไว้รอโปรโมชั่นนะคะ ที่โดนอกโดนใจกัน แล้วก็ทำการ แบ่งปันบอนสีกันได้นะคะต่อมาตรงนี้มีชื่อว่ามณีล้อมเพชรนะคะ มีอยู่3กระถาง หน้าด่างปกติด่าง original แบบนี้เลยนะคะ มีอยู่แค่3ต้นนะ 50 บาทนะคะ มณีล้อมเพชร ขยับมาตรงนี้มีชื่อว่าราชนิเวศนะคะ เป็นบอนเก่างานกระดูกแบบนี้ โตขึ้นพื้นใบกว้างขึ้น เขาจะพื้นออกสีชมพู แล้วเป็นลายกระดูกสีน้ำตาลเข้ม 50 บาทเช่นเดียวกัน มีอยู่3ต้น ตรงนี้เป็นหนุมานครองเมืองนะคะ มีอยู่แค่3ต้น 50 บาท ไม้อาจจะมีจำนวนจำกัดนะ เพราะแม่ค้าคัดมาให้อยากให้ได้ไซส์ฟอร์มประมาณนี้ไป เวลาไป up size ไปขึ้นกระถางอย่างเงี้ยมันรอดแล้ว รากทะลุกระถางแล้วทุกต้นนะคะ ไม้อยู่กระถาง4นิ้วทั้งหมดนะแม่ค้าแจ้งก่อนนะจ๊ะ ด้านหลังตรงนี้มีชื่อว่าเทพอักษราค่ะ บอนกาบติดด่างแบบนี้เลยก็50 บาท มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ต้นนะคะ ใครไม่ทันไม่ต้องเสียใจนะ ฝากกดติดตามช่องของแม่ค้าไว้นะคะ เนื่องด้วยไม้อะมันมีจำนวนจำกัดจริงๆนะคะ บางต้นมันก็โตมาไม่เท่ากันนะคะ ก็อยากคัดไซส์ที่มันสวยงาม ลูกค้าเอาไปเลี้ยงแล้วรอดปลอดภัยนะคะ เพราะส่วนมากส่วนใหญ่ไปเลี้ยงนอกตู้เนาะก็แม่ค้าทำการปรับสภาพไม้ให้หมดแล้วนะคะ ก่อนที่จะแพ็คส่งลูกค้าเนี่ย ก่อนที่จะมาทำคลิปเนี่ยแม่ค้าเลือกแล้วพักทิ้งเอาไว้2คืนอยู่แล้ว ตากน้ำค้างให้ไม้ค่อนข้างแกร่งพอสมควร แต่เนื่องด้วยช่วงนี้อากาศร้อน เวลาแม่ค้าแพ็คไปแล้วอ่ะ น้องมันไม่โดนลมอยู่ในกล่องนะคะ พอเวลาแกะออกไปแล้วปะทะลมปะทะอากาศที่บ้านลูกค้า ก็พยายามแนะนำให้แกะช่วงเย็น หรือถ้าแกะเลยสมมุติได้รับของช่วงบ่ายอากาศร้อนมาก แดดเปรี้ยง ถ้าบังเอิญแกะเลยแกะแล้วก็ให้แกะทั้งหมดได้เลย อยากแกะแกะเลย แต่ว่าให้เอาน้ำรองก้นกระถางและเอาเข้าห้องน้ำไว้ก่อน1คืนนะคะ ไว้ในที่ร่มๆชื้นๆเลย1คืน นะคะ จากนั้นเช้ามาเขาจะเซตตัวตั้งตัวปกติเนื่องจากเขาปรับสภาพได้แล้วนะคะ แล้วก็ค่อยเอามา upsize กระถางมาเปลี่ยนกระถางหรือไปวางตามจุดต่างๆ ที่เราชื่นชอบได้นะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆบอนสีมันไม่ตายเพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจช่วงเวลาของเขาที่เขาจะปรับสภาพได้ดีนะคะ ต่อมาด้านหลังตรงนี้มีชื่อว่ามนสวรรค์นะคะ มีอยู่3ต้นนะ มนสวรรค์ก็50 บาทนะคะ มาตรงนี้มีชื่อว่าสาววารินค่ะ สาววาริน50 บาทเช่นเดียวกันมีอยู่กระจายไปทั่วนะคะ สาววารินน่าจะมีประมาณ10ต้นได้ อันนี้ไปเลี้ยงเป็นกอสวยมาก ยิ่งโตขึ้นกระดูกเขาสีแดงเข้ม พื้นออกสีเหลืองๆนวลๆนะคะ สวย แล้วก็จะมีเป็นรักเอยนะคะ รักเอยจะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่6ต้นนะ รักเอยติดด่างมาแล้วแบบนี้ทั้งหมดเอาไป50 บาทเช่นเดียวกัน ตรงนี้เป็นหลวงตาเมืองนะคะ อันนี้เป็นฟอร์มกอ หลวงตาเมืองเป็นกอทั้ง2กระถางเลย คัดมาแบ่งให้2กระถางนะ ก็50 บาทเช่นเดียวกัน หลวงตาเมืองมีแค่2กระถาง ด้านหลังตรงนี้เป็นเจ้าสาวจ้ะ ฟอร์มป้ายแดงมาแล้วแบบนี้นะ ก็ให้ไป50 บาทเช่นเดียวกันนะคะ เจ้าสาว มีอยู่3กระถาง ขยับมาตรงนี้เป็นรวยล้นฟ้าไทยนะคะ มีอยู่4กระถางจ้า50 บาทเช่นเดียวกัน อันนี้สาววารินไปแล้ว ต่อมาก็จะเป็นมณีสัตบันนะคะ หน้ากัดชมพูมาแบบนี้เลย มณีสัตบัน50 บาทเช่นเดียวกันนะคะ โตขึ้นสวยงาม เขาจะมีความด่างความป้ายในตัวเองนะคะ ลองไปเลี้ยงดูหรือเอาไปรวมกันเป็นฟอร์มกอก็ได้นะคะ จัดแต่งมุมสวนมุมโต๊ะกาแฟที่เราชอบก็คือซื้อกระถางใหม่ๆมาเป็นมินิมอลก็ได้สีขาวๆนะคะ เอาหินมาโรยปิดหน้าดินนะคะ ตกแต่งเขาให้สวยงาม เขาก็จะอยู่บน มุมกาแฟโต๊ะกาแฟอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ต่อมานะคะ ด้านหลังอันนี้เป็นเทเวศนฤมิตนะ เป็นตัวแผลง แม่ค้าชอบเพราะมันออกเป็นใบหอกแบบเนี้ย ใบมันเชิดขึ้นอย่างเงี้ยมันแข็งแรงนะคะ มันจะสูงขึ้นมันก็จะตั้งขึ้นอย่างนี้ มันจะไม่อ่อนและโน้มลงนะคะ เทเวศนฤมิตแผลงก็50 บาทนะจ๊ะอันนี้ มีอยู่6ต้นนะคะ เนี่ยใบมันจะออกเชิดขึ้นมาแบบนี้เลย นะคะ มีอยู่6ต้นจ้ะ ถัดมาตรงนี้เป็นพญามุจรินนะคะเป็นบอนกาบนะคะ เริ่มกัดสีกัดลายมาบ้างแล้วนะคะ 50 บาทเช่นเดียวกัน พญามุจรินทรงเขาจะเป็นอย่างนี้เองนะคะ จะเหมือนพญานาคเหมือนงูนั่นแหละ เขาจะมีความคดเคี้ยวงอ ก้มหงายอะไรของเขาเป็นธรรมชาติของเขาเลย มีอยู่แค่4กระถางนะคะ ก็50 บาทเช่นเดียวกัน ด้านหลังตรงนี้เป็นไม้เก่าค่ะ ไม้เก่าตรงนี้เป็นไม้กัดสีนะคะ เลี้ยงแล้วใจเย็นๆนะคะ เลี้ยงเหมือนทศกัณฐ์เลยแบบกว่าจะกัดสีนะคะ แต่พอโตขึ้นเต็มวัยแล้วกัดสีสวยแล้วสวยมากนะคะ มีชื่อว่าพันท้ายนรสิงห์นะคะ ก็ให้อยู่ที่50 บาทเช่นเดียวกัน ขยับมาตรงนี้จ้ะชื่อว่า ไกรทองประเสริฐนะคะมีอยู่3ต้นจ้ะก็50 บาทเช่นเดียวกันเป็นฟอร์มป้ายแล้วทั้งหมดแบบนี้นะ ป้ายมาแล้วแบบนี้นะคะเลี้ยงไม้เก่าๆเขากัดสีสวยแต่ต้องรอให้เขาลงหัวสร้างหัวนะก็คือรอจนโตเต็มวัยของเขาเลยแล้วก็จะมีความสวยงามให้เราได้เห็นอย่างมากเลยนะคะ มีอยู่3ต้นไกรทองประเสริฐแล้วตรงนี้ก็เป็น เมืองเกาะเกร็ดนะคะเมืองเกาะเกร็ดตัวนี้เป็นเจน2นะมีอยู่2กระถาง ก็เอาไป50 บาทเช่นเดียวกันด่างสวยๆด่างลายหินอ่อนแบบนี้เลยนี่นะคะ50 บาทมีอยู่2ต้น ส่วนตรงนี้นะคะเป็นสายพระเนตรสายพระเนตรกำลังเริ่มกัดลายมาแล้วแบบนี้นะคะสายพระเนตรก็เช่นเดียวกันเป็นไม้กัดสีโตขึ้นกัดสีแดงออกเต็มใบสวยมากนะคะมีลวดลายกระดูกพื้นแดงกระดูกเขียวสวยมากนะคะทรงใบจะออกเหมือนใบหอกแบบนี้นะคะใบยาวๆแบบนี้เลย สายพระเนตรนะคะก็50 บาทเช่นเดียวกันวันนี้คัดมาให้7กระถางนะคะจะเป็นฟอร์มที่กำลังเริ่มกัดลายแบบนี้นะคะเลี้ยงพวกนี้เลี้ยงใจเย็นๆนะคะพวกไม้กัดสีโตขึ้นแล้วสวยเขาเรียกว่าสวยบาดใจเลยแหละนะจ๊ะ สายพระเนตรผ่านไปด้านหลังตรงนี้มีชื่อว่าคริสต์มาสอีฟนะคะคริสต์มาสอีฟใบแดงๆหนาๆแบบนี้เลย50 บาทนะคะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่3ต้นนะคะคริสต์มาสอีฟจ้ะ สุดท้ายของเราอันนี้มีต้นเดียวนะไม่มีเพื่อนมีกระถางเดียวโชคล่ำซำนะคะโชคล่ำซำติดด่างมาแล้วแบบนี้นะคะมี2ต้นในกระถางให้ไปนะคะมีกระถางเดียว50 บาทนะคะใครไม่ทันแม่ค้าขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะไม้มีกระถางเดียวจ้าแต่ว่ามันสวยอยากเอามาแบ่งปันให้นะคะมีโชคล่ำซำต้นเดียว50 บาทค่ะเรียบร้อยนะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้จ้ะ50 บาททุกต้นนะคะซื้อ5แถม1ซื้อ10แถม2ไม่ถึง5ไม่ถึง10ก็ขอขั้นต่ำสัก2ต้นขึ้นไปค่าส่งเหมาเหมา50 บาทนะคะค่าส่งเหมา50 บาท สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งไหมคะได้เลยจัดส่งให้วันนี้จ้า เช่นเคยนะคะมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ